เดี๋ยวเราไปดูนะครับกรณีคุณหนิงปณิตาที่ทำหน้าที่พิธีกรรายการคุยแซบโชว์นะฮะแล้วก็ไปสัมภาษณ์คุณนก อุษณีย์แล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่พิพาทกันบอกว่าเอ้คุณนกเนี่ยทำไมไม่ตอบคำถามคุณหนิงเลยแล้วก็เอ๊ะเมินหน้าเชิดใส่พิธีกรแบบนั้นคราวนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปถามแม่หนิงนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเจอแม่หนิงแล้วก็ต้องถามกันสักหน่อยดูซิว่าเรื่องราวมาเคลียร์ดราม่าคุณนก อุษณีย์เนี่ยทำไปเพื่ออะไรนะครับคราวนี้เองเนี่ยออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณหนิงปณิตานะครับที่กับปมดราม่าคุณนก อุษณีย์ซึ่งล่าสุดเนี่ยเองเนี่ยคุณหนิงเองก็เคลียร์เรื่องนี้นะฮะบอกว่ายืนยันว่าส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไรกับอีกฝ่ายก็คือคุณนกนั่นแหละเสียใจที่ทำให้คุณนกรู้สึกไม่ดีนะครับยืนยันว่าตนเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่พิธีกรอ่านตามสคริปต์คำถามที่ได้มาเท่าไหนก็พูดไปแค่นั้นนะฮะแต่ว่าด้วยวันนั้นเนี่ยมันมันจะด้วยเหตุการณ์หรือว่าด้วยบรรยากาศเลยก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่ได้เจอกันก่อนเข้ารายการด้วยเจอกันก็ตอนที่เข้ารายการเลยนะฮะแถมเมื่อวันนั้นเนี่ยในบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่จนรายการจบเลยก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าคุณหนิงเนี่ยอยู่ในรายการ แล้วก็พอดำเนินรายการไปถามคำถามก็ดีคุยก็ดีโน่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยให้เข้าใจผิดว่าคุณหนิงไม่พอใจคุณนกอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็บอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรจริงๆรีบมาแล้วก็รีบไปเพราะว่าติดงานละครที่กองถ่ายเพราะว่าคิวมาเป็นวันจันทร์วันนั้นเองเนี่ยแม่หนิงก็บอกว่าเปิดกองเป็นวันแรกๆด้วยแม่หนิงเองก็ไม่ได้ที่จะแจ้งกับทางรายการเอาไว้ว่าเป็นวันเปิดกองวันแรกก็คือลืมบอกว่าเหมือนว่าจะมาจัดรายการไม่ได้นั่นแหละแต่พอวันนั้นไม่ได้แจ้งปุ๊บมันก็ต้องรีบมาทำพอทำรายการเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบไปที่กองเพราะว่าเพิ่งเปิดกองละครวันแรกเนี่ยนะฮะคุณหนิงก็บอกเป็นผู้จัดตอนนี้มันก็เลยมีหลายทางวันนั้นเนี่ยมันเลยเป็นบรรยากาศอย่างที่บอกไปเนาะคือก่อนมาก็ไม่ได้มาคุยกันรีบมาปุ๊บเข้ารายการหนึ่ง สอง สาม สี่จบปุ๊บเสร็จรายการก็ไปเลยไม่ได้มาเคลียร์ใจกันไม่ได้มาพูดกันว่าเออไม่พอใจอะไรตรงไหนหรือเปล่าเพราะหลายรายการเขาจะเป็นกันแบบนี้นะฮะซึ่งวันนั้นอาจจะไม่ได้เจอกันตอนท้ายรายการนี้แหละมันเลยทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันแต่ตอนนี้ยืนยันแล้วนะฮะว่าเหตุอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยร้องไห้แล้วก็รู้สึกไม่ดีแล้วก็เป็นดราม่าเป็นปมดราม่าขึ้นมาคนหนึ่งบอกว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยยืนยันว่าทำตามหน้าที่ในการเป็นพิธีกรอ่านตามสคริปต์นะฮะหลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้โทรไปเคลียร์กันเพราะว่าไม่ได้มีเบอร์ติดต่อกันด้วยหรือว่ามี contact อะไรนะอีกฝ่ายหนึ่งก็ก็เงียบไปก็ไม่ได้ติดต่อมาเหมือนกันนะฮะที่ผ่านมาเวลาเจอกันที่ช่องหรือว่าเจอกันตามงานต่างๆก็คิดว่าเวลาผ่านไปทุกอย่างก็น่าจะเคลียร์เองและยืนยันว่าทำงานได้ปกตินะฮะเพราะว่าไม่มีเจตนาอะไรที่ไปทำให้คนอื่นเนี่ยเสียใจหรือทำให้ใครเนี่ยรู้สึกไม่ดีคำถามทุกคำถามที่ถามนั้นถามตามหน้าที่ถามตามสคริปต์ที่ต้องถามในการเป็นพิธีกรในรายการแค่นั้นเองนะฮะเมื่อวานนี้เคลียร์หมดแล้วแล้วคุณบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นพี่หนิงไม่ออกมาพูดเลยเลยพี่หนิงเนี่ยไปแบบโกรธจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่พอใจจริงหรือเปล่าหรือว่าในรายการนั้นเป็นการแบบว่าทำให้มันเกิดดราม่าขึ้นจริงหรือเปล่านอกสคริปต์หรือเปล่าตอนนี้ออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วใครที่สงสัยอยู่ก็ อ่ะน่าจะรู้กันแล้วนะฮะไม่ต้องไปตีความต่างๆ นานากันไป ส่วนเรื่องของการโทรหาขอโทษขอโพยพี่หนิงบอกว่าไม่มี contact ไม่มีเบอร์ติดต่อกันนะฮะก็น่าจะไม่ได้คุยกัน แต่ว่าหลังจากนี้มันน่าจะเข้าใจกันได้ง่าย เรื่องนี้มันคุยกันได้ง่ายนะคุณผู้ชมนะ มันจะไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้แต่พี่หนิงบอกว่าปกติมากทำงานร่วมงานกันได้เจอได้ปกตินั่นเองนะจ๊ะ อย่าลืมนะคุณผู้ชมนะครับ สามารถติดตามข่าวสารวงการบันเทิงกับรายการเม้าท์มันส์คันปากได้ที่ช่องเรา BIGBEAR Channel นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับ พิมพ์ไปเลย BIGBEAR Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปใหม่ๆของเราที่มีทุกวันนะฮะหรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ก็ BIGBEAR Channel นะครับ Instagram TikTok เอาเป็นว่าใครที่เล่นโซเชียลไปที่ไหนก็เจอกับเรา ไปที่ไหนก็พบกับเรากับ BIGBEAR Channel ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ